น้องพบพอกันในช่องไนท์channel แล้วจ้า มื้อนี้กับพาพี่พี่น้องมางมหอยแล้วจ้าเพราะว่าเสร็จงานศพแล้วยังแล้วว่างแล้วว่างโรงเรียนก็ว่างแล้ว เรามาหาหอยแกงอยากกินแกงหอยจ้ะ งมไปกะ ไปดุนแล้วก็ยังบ่ทันได้ได้หน่อยนึง ลุมกันไปเรื่อยๆเนาะจ้า ทางงมหอยมันหนักมันห้อนพ่อแม่จ้ะพี่น้องทางงมหอย งมเลาะไปนำกันเรื่อยๆเนาะจ้า เดี๋ยวน้องไนเพิ่นก็สิลงงมอยู่เด้อจ้าแต่ว่าเดี๋ยวแม่ต้องขึ้นไปถ่ายให้เพิ่นงม เปลี่ยนกัน น้องไนงมละ ยังบ่เจอแม่ลงมายืนอยู่น้ำ เจอบ่น้องไน
ยังไม่ค่อยเจอครับ พอได้อยู่
ในกะละมัง มีมือหอยปังมั้ง ลูกน้อยมันก็หลายอยู่เด้อ เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ลื่นล่มตรง
รอยตีนใครอันนี้บล่า
มันห่างมันห่างตัวจ้ะ แต่ก็ตัวใหญ่อยู่ได้พี่น้องพอได้ งมขึ้นมาได้ก็ใหญ่ๆเลย
ป่า
แม่งมปลาได้สามตัว ไป เดี๋ยวแม่สิขออนุญาตงมก่อนนะจ้า จังมาลุ้นน้ำกันตอนนั้นเนาะให้น้องไนงมไปเลย ขออนุญาตนะจ้างมซอยกันก่อน
ไม่ไม่มาแล้วครับ
ตัวเล็กไม่เอา กัดขา ไปเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่นู่นอยู่ทางล่าง เอารองเท้าไปนู่นด้วยนะ
ครับ
เออ โอ้ยพอได้กินได้อยากอยู่ จะเอาไปเฮ็ดหยังดอกอันนี้ก็ได้
เนาะ
โอ้ยปลาจับปลามือเปล่า ได้มาสี่หาตัวคุบปลานิ่นแล้วคุบบ่ได้ อืมนี่ก็ได้หอยหาหอยจ้ะมัน โอ้สิหงายท้อง
เอาวางไว้ในนั้นเลย
ได้หอยจะได้พออยากพอกินด้วยจ้ะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อจ้าท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของไนท์ channel นี่เด้อจ้า คลิปนี้กับพาพี่น้องมันงมหอยจะบ่ได้ไปไสเพิ่งจะเสร็จจากงานศพเขามันฮ้อนอากาศก็ฮ้อนฮ้อนเด้อจ้าสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศา ว่าจะขึ้นเขาก็ บ่ได้ไปจ้ะ ก็สิลาพี่เวลาน้องเพียงส่ำนี้เด้อจ้าก็สิล้างหอยก็สิกลับบ้านแล้วค่ะแดดแล้วตอนนี้บ่แม่นบ่ายโมงแล้วมั้งเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะเออ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วจ้าคลิปนี้ก็สิลาพี่แล้วน้องส่ำนี้เอาผลงานมาฝากมาหาหอยไปอยากไปกินจ้ะพี่น้อง ปูบ่ต้องเอามันไปดอกเนอะ
เอา
ได้บักหอยปังแน่ บักหอยปังหรือบักหอยโข่งเนาะแล้วก็ได้หอยจูบไว้พออยากพอกินอยู่จ้ะ ก็สิลาพี่แล้วน้องกลับบ้านเลยเด้อจ้าฝากคลิปฝากช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไนท์ channel เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า